ความรู้เรื่องเรือพระที่นั่ง ปัจจุบันประเทศไทยมีเรือพระที่นั่งเป็นจำนวนสี่ลำ อันได้แก่ ลำดับที่หนึ่ง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นเรือพระที่นั่งลำหลัก ที่พระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จประทับ ในการเสด็จพระราชดำเนิน เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา ลำปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่ในปลายรัชสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่หก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ใช้เป็นเรือพระที่นั่งทรงของพระมหากษัตริย์ ลำดับที่สอง เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า เป็นเรือพระที่นั่งที่สร้างขึ้นใหม่ล่าสุด เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี หรือที่เรียกว่าปีกาญจนาภิเษก ใช้เป็นเรือพระที่นั่งรอง เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า เป็นเรือพระที่นั่งรอง ประเภทเรือพระที่นั่งกิ่ง จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า เนื่องในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลำดับที่สาม เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เป็นเรือที่มีบุษบกอยู่กลางเรือ ใช้สำหรับอัญเชิญพระพุทธรูปหรือพระไตร นำหน้าเรือพระที่นั่ง เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ในสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นเรือพระที่นั่งกิ่ง ส่วนลำปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่หก โขนเรือจำหลักไม้ ปิดทองประดับกระจก เป็นรูปพญาอนันตนาคราช ใช้ประดิษฐานพระพุทธรูป หรือเชิญภาพพระกฐิน ลำดับที่สี่ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เป็นเรือพระที่นั่งรอง ในกระบวนพยุหยาตราชลมารค ลักษณะเด่นคือ มีโขนเชิดเรียว ไม่ได้เป็นรูปสัตว์ในตำนาน แต่จำหลักและปิดทองเป็นรูปนาคจำนวนมาก จึงได้ชื่อว่าอเนกชาติภุชงค์ กระบวนเรือพระราชพิธีที่จัดทำขึ้นสำหรับพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆ ทั้งเป็นการส่วนพระองค์และเป็นการพระราชพิธี เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เป็นเรือพระที่นั่งรอง ประเภทเรือพระที่นั่งศรีศักราช สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า จำหลักไม้ ลงรักปิดทองเป็นรูปพญานาคจำนวนมาก กอดกระหวัดรัดตึงกัน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด